สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมพากลับมาดูที่จังหวัดชัยภูมินะครับ งาน Expo หรือว่างาน demo เครื่องเสียงที่ใหญ่ที่สุดของเขาบอกนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ที่น่าสนใจจริงๆชัยภูมิเนี่ยเขาเป็นเมืองเมืองแห่งเครื่องเสียงนะครับ เมืองแห่งผู้ผลิตนะครับพามาดู Power Amp นะครับของค่าย First Amp Pro นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นที่น่าสนใจมากนะครับ เจ้า สี่ ตัวนะครับ เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี ตัวนี้เนี่ย สี่ ดี ก็ตัวนี้ก็คือเอ่อน่าจะเป็น สี่ Channel นะครับ สี่ Channel ละ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ แปด โอห์ม ขับได้ถึง สอง โอห์มเลยนะครับ สอง โอห์มนี่คือสามารถพ่วงได้ สี่ ดอก แต่จริงๆก็ ไคลแม็กมันอยู่ที่ แปด โอห์มกับ สี่ โอห์มนะ ถ้าจะเล่นให้เหมาะสมจริงๆก็คือ แปด โอห์มกับ สี่ โอห์ม อ่าแล้วก็ตัวที่ลดลงมานะครับ ลดหลั่นลงมาก็คือ เอ็กซ์ ที นะครับ ซี ดี เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ขับได้นะครับขับดอก หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ได้นะครับอ่า channel ละ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แปด โอห์มนะครับ ทีนี้ก็เอาที่มันตรงหน้าที่จริงๆที่สำหรับมาขับตู้ sub bass หนักๆ เอฟ บี เก้า ดี เนี่ยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังเขาแยกนะครับ แยก speakon ให้ด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเนี่ยอัดเบสหนักๆ ถ้า สี่ โอห์มนี่ก็ สองพันสามร้อย วัตต์เนี่ยผมว่ามัน สุดยอดนะครับ สุดยอด อีกตัวหนึ่งนะครับรองมาคือ ดี เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย ศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง สอง Channel นะครับ Channel ละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แปด โอห์ม ตัวนี้ ราคาไม่สูงนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงราคาที่ เอ่อไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยผมว่า แบรนด์ไทยน่าเล่นกว่านะครับ น่าเล่นกว่าแบรนด์แบรนด์ที่ใหญ่นะครับ แบรนด์จีน อันนั้น ซ่อมก็ยากอะไรไม่ไม่มาตรฐานนะครับ แต่ละเอ่อสมมติว่า ยี่ห้ออะไรก็ช่างที่เราสั่งแบรนด์จีนเข้ามาเนี่ย มันผลิตในหนึ่งยี่ห้อมันผลิตเป็นสิบโรงงานนะครับ แต่ละโรงงานก็เอาอะไรไม่เหมือนกันมาใส่ อาจจะเป็นเบอร์เดียวกัน แต่คนละยี่ห้อคนละเกรดนะครับ พอมาซ่อมมาซ่อมยากมากนะ มันมาซ่อมยากนะครับหลายๆคนถ้าเทียบเบอร์เทียบเบอร์ไม่ได้ก็ก็ไม่รู้จะใส่ยังไงนะ มันก็เลยเกิดปัญหาในการซ่อมบำรุง นะครับสมมติว่าเราซื้อไอ้เจ้ามาตินที่กำลังดังๆอยู่เนี่ยมาสองตัวเกิดมันผลิตในคนละโรงงานเสียงมันก็ไม่เท่ากันนะครับผมลองมาแล้วเสียงมันไม่เท่ากันนะครับมันทำให้เกิดปัญหาเกิดปัญหาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับอ่าเฮ้ยอ่าบางคนซื้อ power ตัวนี้มานะซื้อมาแล้วมาขับตู้ซับนะข้างละสี่ดอกเลยนะครับขับได้สบายเลยนะ แต่พอซื้อมาอีกตัวหนึ่งขับสองดอกไม่อย่างเงี้ยมันมันเหมือนเอ่อมันผลิตคนละที่กันนะก็คืออ่าของปลอมอ่ะ พอมันปลอมมันปลอมเป็นสิบสิบโรงงานนะมันไม่ได้ปลอมเป็นโรงงานสองโรงงานนะประเทศมันใหญ่มันเจริญมันส่งเสริมนะครับมันต่างกับเรานะของเราอาจจะมีของปลอมพูดถึงแทบไม่มีเลยนะแต่ถ้าเป็นแอมประกอบก็จะซื้ออะไรเข้ามาประกอบอย่างเงี้ยแต่ของของเขาไม่เป็นอย่างนั้นเขาประกอบตั้งแต่ชิ้นส่วนเล็กๆใช่ไหม ทรานซิสเตอร์หรือว่า อ่า resistor แต่ละตัวเนี่ยแต่ละเบอร์เนี่ย เกรดอ่ะไม่เหมือนกันอ่ะบางตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือปัญหา ของพี่ใหญ่ แล้วก็เขาจะมองดูดูประเทศที่เขาส่งออกนะเกรดแต่ละประเทศอ่ะสมมติว่าส่งไปอินเดียจะใช้เกรดนี้ประเทศไทยใช้เกรดนี้ประเทศลาวใช้เกรดนี้ใครบอกว่าไปซื้อที่ประเทศลาวประเทศกัมพูชามันถูกกว่าไทยครึ่งหนึ่งไปซื้อมาใช้เนี่ยผิดหวังเลยนะครับของคนละเกรดแต่ถ้าเกิดมันมาขายในโฮมโปรในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเกรดดีของมันนะครับเพราะมันจะมองมองประเทศแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับคือเขามองทะลุกว่ากว่าละกว่าบ้านเราว่างั้นเถอะนะเขามองทะลุในการค้านะครับเพราะว่าเขาเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับฉะนั้น มาตรฐาน power amp สูงนะครับของไทยนะครับอาจจะราคาแพงกว่าหน่อยหนึ่งแต่คุณภาพนะครับผมยอมรับนะครับไม่ว่าทางชัยภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอกอนันต์ First Amp Pro เอกซาวอะไรต่างๆเนี่ยสุดยอดนะครับชอช้างเนี่ยแล้วก็ซ่อมไม่ยากด้วยนะครับซ่อมไม่ยาก ง่ายเหมือนของญี่ปุ่นนะครับของไทยเนี่ยซ่อมง่าย ซ่อมง่ายบางทีเราอาจจะไม่ต้องเสียเวลามาจ้างช่างซ่อมเองก็ได้เพราะว่าผู้ผลิตก็อยู่ในประเทศเราใกล้กว่า นะครับส่งไปรษณีย์ไปเขาก็ซ่อมให้นะครับก็เลยพา พามาดูนะครับอ่า First Amp Pro นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมนะอ่า First Amp Pro ที่พามาดูเพราะว่าราคามันไม่สูงนะครับราคาที่ผม วันนี้มาดูราคาที่ผมอ่าเอาออกมาโชว์คือมาจาก Facebook เขา ราคามันไม่สูงมันถูกนะครับเนี่ยพันเก้าสองหมื่นเก้าสองหมื่นเนี่ยมันมันมันถูกกว่าเราเอ่อไปซื้อของหมื่นสี่หมื่นสามของจีนมาแล้วมาปวดหัว อย่าลืมนะครับว่าซ่อมหรือครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มีช่างช่างคนไหนคิดค่ารื้อต่ำกว่าพันห้านะครับผมเอาคอเป็นประกันเลยเพราะผมเคยเป็นช่างมาก่อน ถ้ารื้อออกมาซ่อมเปลี่ยนอะไรตัวเดียวผมก็คิดพันห้าขึ้นนะครับ เปลี่ยนแค่ ที อาร์ สองคู่เดียวเนี่ยผมก็คิดเขาคิด สามพัน แล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอิเล็กทรอนิกส์มันซ่อมตรงไหน เขาคิดยังไงเราก็ต้องจ่าย ถ้าคุณซื้อมา หมื่นสี่พัน คุณซ่อม สามพัน สองพีทีก็ หกพัน ก็ สองหมื่น แล้ว ฉะนั้นคุณซื้อ สองหมื่น ดีกว่า <laughs> เอาของไทยดีกว่า ถ้ามีแรงกำลังทรัพย์ก็ซื้อของแบรนด์เนมใหญ่ๆขึ้นไป ไม่อ่า นะครับ ของแบรนด์เนมของเมืองไทยก็มีหลายยี่ห้อนะครับ อย่าง เอฟ เอ นี่ก็เริ่มเป็นแบรนด์เนมแล้วเห็นไหมครับ เป็นแบรนด์เนมใหญ่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราซื้อเอ่อทาร์ปมาอย่างเงี้ย ถึงจะ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่า แต่ก็ต้องมั่นใจว่าของเขาผลิตในประเทศไทยมาตรฐานเขาสูง หรือหรือบริษัทนำเข้าที่มันเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น ที ดี เค เอ็น พี อี อะไรพวกนี้ที่ที่เขา นำเข้าที่โรงงานในประเทศจีนที่เขาสามารถที่จะออกแบบสั่งได้ว่าต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้คือเขาควบคุมโรงงานได้ อันนั้นโอเคนะครับ แต่ถ้าเราสั่งเองเราควบคุมโรงงานไม่ได้ เพราะเราสั่งทีละชิ้นสองชิ้นเนี่ยไม่รู้มันห่อเหินเดินอากาศมาจากไหน อันนี้ปัญหานะครับ ปัญหาใหญ่ เพราะว่าผมสัมผัสมาเยอะ ผมสั่งซื้อจากจีนมาหลายตัว เกิดปัญหาว่า เอ้ย บริษัทใหญ่ มันเขาเขาให้เขาอ้างว่าบริษัทนี้ส่งไม่ให้เขาเปลี่ยนจากบริษัทนี้มา เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาสั่งประจำ เขาสามารถที่จะบล็อกเบอร์ได้ ออกแบบให้โรงงานทำได้ อันนั้นโอเค ยังไม่ว่าจะเป็น ที ดี เค เอ็น พี อี หรือว่า เอ็น ที เอส Microtech เนี่ย อันนี้เขาเขาบล็อกเขาเอ่อเขาออกแบบให้บริษัทได้ว่าเขาต้องการแบบไหนแบบไหน แล้วบริษัทที่ผลิตเขาก็จะต้องเป็นบริษัทคู่ค้าที่เขาทำกันมานานนะ เขาถึงจะมารับประกันเราได้ แต่เราซื้อโนเนมมาเนี่ย ของปลอมสารพัดยี่ห้อปลอมเนี่ย โอ้มันทำกันตั้งแต่รากหญ้ายันยอดหญ้านะครับ อย่าอย่ามาเชื่อผมฝ่ายเดียวนะครับ ฟังหลายๆคนนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม